ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Twilight Show และแน่นอนครับนี่คือช่วง Show Off ครับ Show Off ของเราในวันนี้ใครก็ตามที่รักแมวอีกครั้งหนึ่งแล้วครับที่เราเอาแมวซึ่งดังมากๆในสังคมออนไลน์มาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับแต่ละตัวก็จะมีลีลาน่ารักกันไปคนละแบบนะครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับทั้งหมดของเราที่นี่เดี๋ยวนี้ Show Off ครับนี่แหละครับน่ารักขอบคุณมากครับทุกท่านครับขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณค่ะ
ที่กรุณามาร่วมรายการกับเรานะเราเห็นน้องเหมียวน้องแมวกันอย่างนี้เรา
ครับ โอ้โห
ชื่นใจไหมคุณณวัฒน์
ชื่นใจมากผมชอบมากครับแต่ละตัวมี character ที่แบบแตกต่างแบบสุดโต่ง
ใช่ไหม
ใช่ครับและ
แล้วก็ดังจริงนะ
ดังจริงครับมาจากไหนบ้างครับ
เดี๋ยวเราต้องมาดูตั้งแต่แรกเลยขอเชิญคุณอ้อก่อนเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ตัวนี้เหรอคะตัวนี้ชื่อรัตติค่ะ
ไม่พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อยูกิค่ะ
อ๋อคุณยูกินะครับอันนี้
อ๋อ
แมวครับแมว
อันนี้พันธุ์อะไรครับอันนี้พันธุ์
อันนี้เป็น Munchkin Fold ค่ะผสมระหว่างสกอตติชกับ Munchkin ค่ะ
หูเขาจะหายเงี้ยเหรอครับ
หูเขาจะพับและขาเขาก็จะสั้นๆค่ะ
อันนี้คือเสน่ห์เขาเลย
ตัวนี้นี่ดังไหมในนั้นคุณอ๋อเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปด้วยเลยดีกว่านะฮะมา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ยืนอยู่ด้วยกันเลย
ดูดิดูดิหน้าตา
สวัสดี
คุณณวัฒน์
ครับ
ค่ะ
ครับ
มาฮะ
นี่
ครับ
ตัวนี้เนี่ยนะครับตัวนี้
ไม่ใช่ครับ
ชื่ออ๋อไม่ใช่
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ชื่อ
ยูกิ
ยูกิยู
นี่
ค่ะ
กิยูกิ
ชื่อยูกินะฮะคน
ค่ะ
ครับ
นะฮะชื่อยูกิ
โคนยูกิ
แมวชื่อ
รัตติค่ะ
รัตติเป็น
รัตติ
อันนี้แฟนเขาชื่อ
พันธุ์
มันชกิน
กีรติครับผม
อ๋อ
อ๋อเป็น
แหม
พันธุ์อะไรครับ
Munchkin Fold ค่ะ
อะไรโฟนะฮะ
Munchkin Fold ค่ะ
Munchkin Fold
ครับ
ค่ะ
นะครับ นี่เสียงเขาท่าทางไม่พอใจนะฮะเสียงนี่ท่าทางไม่พอใจ
ไปแซวคุณแม่เขาไง
อ๋อเลยครับ
อ๋อ
นี่เขาไม่มีหูหรือเปล่าครับ
หูเขาจะพับๆหนีละค่ะค่ะ
เหรอครับ
ครับ
แล้วเขาได้ยินไหมพูดรู้เรื่องไหมครับ
ได้ยินค่ะถ้าไม่ได้ยินก็ต้องเปิดให้เขานิดนึงค่ะ
อ๋อเหรอฮะนี่เสียงเขาดูเหมือนเขาอยากจะไปอยู่กับตัวนู้นนะครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เขาเด่นพิเศษยังไงอายุเท่าไหร่ละ
ตัวนี้7 เดือนค่ะ
7 เดือน
โอ้ยัง
อ๋อ
เองยังเด็ก
อายุยังน้อย
ค่ะใช่ค่ะ
7 เดือนเอง
ค่ะ
เพศไหนครับ
เพศ
เพศผู้ค่ะ
เพศผู้โอ้โ
ผู้นะครับ
ค่ะ
ห
จุดเด่นเขาคืออะไร
ตัวนี้เหรอคะเขาจะยืนสองขาได้ค่ะ
จริงป่ะ
จริงๆแล้วเขาจะยืนสองขาได้เขาด้วยความที่เขาเตี้ยไงคะเขาก็ต้องชะเง้อมองนู่นมองนี่
อ๋อ อ๋
ไม่แมว
ค่ะ
อไอ
คือแมวตระกูลพันธุ์นี้นะครับจะยืนสองขาหมดเพราะว่าขาหน้าสั้นมากเขาจึงไม่สะดวกไงฮะอย่างนี้ถ้าเรื่องแมวต้องถามผมอย่างนี้มัน
อ๋อ อ๋อเขาไม่สะดวก
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำไม่ต้อง
ลำบาก
เขาไม่สะดวก
ทำ
ไม่เอาไปถึงติด
ไม่ต้องทำ
อ๋อเหรอ
อันที่บ้านผมมีตัวหนึ่งแบบนี้เลยฮะตอนนี้ผมตัดขาหน้าสองขาทิ้งกินได้แล้ว
ไม่ต้อง
ดีมากเลย
ยังมีอยู่
ต้องเลี้ยงดูยังไงเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องค่ะก็ปล่อยเหมือนแมวข้างถนนแล้วค่ะอยู่ที่บ้านก็เลี้ยงเขาเหมือนแมวปกติทั่วไปค่ะ
เหรอฮะ ดีมากเหมือนแมวข้างถนนคุณซื้อมาตัวเท่าไหร่ครับแมวข้างถนนตัวเท่าไหร่ครับประมาณเขาขายกัน
เอาแต่เจ้านายไม่
ไม่เป็นไร
ประมาณ50,000
50,000นะฮะเลี้ยง
50,000 50,000
เหมือนแมวข้างถนนนะฮะ
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
นี่ฮะนี่ดูตัวนี้ฮะดูตัวนี้นี่เขาเลี้ยง2 ตัวท่านผู้ชมครับนี่ไม่ผมไม่เชื่อว่าเป็นแมวนะฮะผมเชื่อว่าเป็นยักษ์นะฮะ
ไอ้ยา มา
เราอุ้มเขาได้ไหมฮะ
ผมเชื่อว่าเป็นเสือ
อุ้มได้ค่ะ
เดี๋ยว
นี่ฮะนี่
ขออนุญาตนะ
ผมให้เด็กที่บ้านอุ้มให้
นี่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 ฮะดู
ครับเจ้านายครับบอกเลยครับ
โอเค
นี่โอ้โห
ว่าจะเอาอะไรฮะ
อ้วนมาก
นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อรามิลค่ะ
รามิวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
พัน
ตอนนี้ประมาณขวบครึ่งค่ะ
เพศ
เพศผู้เหมือนกันค่ะ
พันธุ์
พันธุ์เบงกอลค่ะ
เบงกอลนะฮะความน่ารักของเขาอยู่ตรงไหนฮะ
ใช่ค่ะ กินแล้วก็นอนค่ะ
กินแล้วก็นอนนะฮะแต่ใจดีมากคุณอ๊อ
ลาย
ใจดีค่ะ
ลวดลายก็จะเป็นเหมือนเสืออย่างนี้เลยเหรอฮะ
นี่ท่านผู้ชมดูลายดูลาย
ใช่ค่ะถ้าเป็นพันธุ์แท้ๆเขาจะต้องเป็นลายอย่างนี้ค่ะ
เหรอฮะต้องเลี้ยงดูเป็นพิเศษป่ะ
แล้วนี่ ต้องเลี้ยงดูเลย
ไม่ค่ะก็เลี้ยงเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ
เหรอครับ
พันธุ์เบงกอลเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดคนไหนอุ้มแล้วเนี่ยเขาไม่ตอบโต้นะเขาไม่ต่อต้านเป็นเจ้าของได้เลย
ใช่
อ๋อ
จริงป่ะ
กลับบ้านแน่นอน
อ๋อเหรอฮะอย่างนั้นเลยเหรอ
80,000 80,000
ไม่เอา
ตัวนี้ตัวประมาณเท่าไหร่เวลาจะซื้อเป็นลูกแมวมา
ถ้าเป็นลูกแมวก็อยู่ที่ 70,000 ค่ะ
เขาคุยแล้วมันคุย
70,000 นะครับ
70,000 นะฮะโอ
โอ้โหนี่เป็นแค่เรียกว่าคู่แรกนะโอ้ยอย่าไม่ได้นะไม่ได้นะคุณ
้น่ารักมาก
เห็นไหม
ไปแกล้งเขาไม่ได้นะฮะ
คุณไปแกล้งเขา
เฮ้ยคุณไปแกล้งเขานะฮะอุ้ยเขาตบเอาจริงๆเลยนะเมื่อกี้
น่ารักชื่อเขาชื่ออะไรนะฮะคุณยู
แสดงว่าเขาจะอยู่กับผม
เอาเหรอ
กิตัวนี้ชื่ออะไรนะฮะ
ตัวไหนคะ รามิวค่ะ
แปลว่าอะไรชื่อเขา
อุ้ยตายตบคุณโก้อ่ะ
แปลว่ากามเทพค่ะ
นี
อ๋อ่
รามิลแปลว่ากามเทพนี
คือ่เขามีหัวใจอยู่ที่หลังไงคะเป็นลายหัวใจพอดีเขาก็เลยชื่อนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวดู
นี่โด่งดังมากใน IG นะครับ
หัวใจเขา
ไม่ใช่
ค่ะ
เพราะว่ากินแล้วก็นอนนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หลังแมว
กินแล้วก็นอน
เป็นโอเคเลยฮะมาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปนะครับ
โอเค bye bye ลูก bye bye นะ
นี่
มารามิลเข้ามัน
ครับ
อีกบ้านหนึ่งใช่ไหมครับไม่เกี่ยวกับบ้านนี้อยู่บ้านเดียวเขาป่ะครับ
ไม่ อยู่ไม่ได้ค่ะ
อยู่ไม่ได้นะอยู่ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
อ๋ออันนี้
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อหน่อยครับ
คุณหน่อยนะครับ
ครับ
ครับ
คุณหน่อยครับแมวคุณหน่อยคือ
เรา
พันธุ์
ไทยผสมเจแปนิสครับ
โอ้ดีไทยผสมจะเป็นแมวเนี่ยคุณณวัฒน์บอกให้ฟังว่าถ้าสีนี้
สามสีเป็นแมวที่ญี่ปุ่นต้องการมาก
ใช่ครับสามสีที่เห็นคือมีสีดำสีขาวและก็สี
ครับ น้ำตาล
นะ
หรือสีทองแล้วแต่จะเรียกนะฮะเป็นแมวผสมระหว่าง
ครับผมนะฮะ
ไทยเจแปนิส
เหรอครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
อันนี้น้องมีบุญครับ
อ๋อน้องมีบุญ
ไม่บุญ
ทำไมชื่อนี้พี่
ก็มาดูสักลักษณะไม่มีบุญเหรอเนี่ย
ไม่ใช่มันมีที่มามากกว่านี้
ขอโทษเคยมีคุณเคยมีใครเลี้ยงคุณอย่างนี้ไหมอ่ะ
มีฮะ
เนี่ยผมรอพี่เรียกผมมีบุญอยู่เลย
พวกเรามีบาป
แต่น้องตัวนี้ ไม่มีความสมบูรณ์นะทางร่างกาย
ทำไมอ่ะ ทำไมครับ
นะครับ
เขาเป็นแมวพิการครับ
เล่าให้ฟังครับ ครับ
คือระบบขับถ่ายเขาเสียเขาถ่ายเองไม่ได้
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ทุก4 ชั่วโมงเนี่ยเราต้องช่วยขับถ่าย
อ๋อ
ครับ
เหรอฮะ
ฮะไม่งั้นค่อยเป็นเพราะปัสสาวะอักเสบแล้วจะขึ้นไต
อ๋อเหรอครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นพี่หน่อยเขาจะ spoil ค่อนข้างเยอะคือดูแลเป็นพิเศษ
ฮะ
นะฮะทุกๆเสาร์อาทิตย์จะพาไปเดินพารากอนช้อปปิ้งฮะ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่จริงจริงจริง
ไม่เขารักมากเขาอยากจะทดแทนในสิ่งที่พิการอยู่
เขารักของเขา ใช่ไหมฮะ
เพราะทุกเสาร์ต้องไปหาคุณหมอรักษา
เขาสนิทกับคุณไหม
ครับ
สนิทครับ
สนิทถ้าเขากับคนอื่นอย่างนี้ผมเห็นแล้วเขาแว้งคุณอ๋อนะ
บางคนครับบางคน
ถ้าคนอื่น อ๋อบางคนอ๋อคุณน้องคุณโชคดีน้องก็ชื่อน้องมีบุญคุณมันน้องมีบาปนะฮะเขาก็เลยจะแว้งกัดคุณนะฮะเมื่อกี้คุณ
ครับ
ครับ
โก้โดนตัวนู้นนะฮะคุณอ้อโดนตัวนี้นะฮะต้องเลี้ยงเขาเป็นพิเศษไม่เหมือนแมว
ครับผม ครับ
พิเศษฮะระบบปิดก็รักษาคุณหาคุณหมอตลอดฮะพวกนี้เพราะเส้นประสาทมีปัญหาอยู่
ทั่วไป โถนางสารมากแต่เขาโด่งดังใน IG นะฮะ
ครับ
แฟนเพจเขาอื้อเลยนะฮะ
เยอะเหมือนกัน
ใช่นะฮะแต่ว่าเนี่ยคือคนรักแมวเนี่ยต่อให้มันจะพิการขนาดไหนยังไงก็ตามเขาก็เลี้ยงเขาก็รักของเขาแบบนี้
ครับ
ครับ
นะครับคุณมีภรรยาหรือยังครับ
มีแล้วครับ
ระหว่างภรรยากับแมวคือเลือกอะไรครับ
เอา
สมมุติเมียไม่ได้นั่งดูอยู่นี่พี่
เอา เอา
ผมพูดจริงๆ
มีถาม
ผมพูดจริงๆ
ฮะเลือก ไม่ถูกฮะเลือกไม่ถูกนะ
เอางี้แล้วกัน
แต่เมื่อกี้พี่ก็
ฮะ
เอางี้
บอกว่าถ้าพี่ต้องเลือกในชีวิตนะระหว่างแมวกับเมียพี่เลือกแมว
เขาบอก
อ๋อ
งี้เลย
เหรอ
ครับ
จริงเหรอฮะ
ตัดเทียนด้วยนะฮะ <laughs> มียาว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับ
ครับ
มาตัวนี้บ้างนะฮะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ดู
ครับ
IG เขานะฮะหรือ
ครับ
ดู Facebook ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับ
ของเขาเจ้าของอะเก่ง เพราะว่าเจ้าของชื่อคุณ
ไอซ์ครับ
ไอซ์เขาเป็นกราฟิกคอมพิวเตอร์
ครับ
เวลาเขาถ่ายแมวเขาก็จะให้ลีลาครับ
อ๋
อ่า
เขาก็จะเอาเพลสมาเดินกอไปกอมาใช่ไหมฮะ
อ
ครับ
ครับ
แล้วก็กลายเป็นเขาเต้นนะฮะชื่ออะไรครับน้องชื่
อ๋อ
น้องชื่อเซาหลินครับ
เต้าหลิน
อเศร้าหลินนะฮะเศร้าหลินก็จะเต้นตึ้งตึ้งจึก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 ตลอดเวลาผมดูแล้วผมชอบมากผมยังนึกว่าแมวคุณเป็นแรปเปอร์เลยนะฮะ
ครับ ตัวผู้ตัวเมียครับโทษนะ
นี่ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้6 ปีครับ
โอ้โห
6 ปี จุดเด่นของเขาคืออะไรครับ
จุดเด่นเขาก็คือตาที่กลมโตครับ แล้วก็ความเป็นแมว entertain ของเขาครับ
หมายถึงไงครับเวลาเจอเพื่อน
อืม
ประมาณนั้นเลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
จริงเหรอ
<laughs> แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ของเขานะครับ เช่นห้อง
อ่า
อ๋อ
ของผมอย่างเงี้ยแต่ออกมาข้างนอกนี่ก็
อ่า
อ๋อ
เงียบๆอย่างเงี้ยแหละครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
ครับ
แล้วเขาน่ารักยังไงกับคุณ
ก็เป็นแมวที่นิสัยดีขี้เล่นครับ ไม่เคยแว้งกัดหรือว่าแบบบ่นหรืออะไรให้ไดีเลยครับ
อ้าว
คุณรู้ไหมฮะพวกคุณเขาโดนไปสองคนเขาไม่คาดจะไม่อยากจะแตะแมว
ลอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเลยนะ
อันนี้
ได้ครับ
เขาเมื่อกี้หนูยินว่า
ได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ดูนะ
ไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรให้ได้ยิน
ไม่ดุครับ
คือถ้าแมวมาบ่นหนูก็อยู่กับพี่ไม่ได้แล้วนะครับผม
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ก็ไม่ไหวแล้ว
อืม
จับได้หรือเปล่าฮะเนี่ย
ได้ครับ
จับได้นะฮะ
entertain หน่อยลูก
แต่ว่า
นี่
ใช้สายจูงอยู่
เอาเลยครับมา entertain
เกา
ไม่เป็นไร
หน่อย
หลี
ไม่ต้องเอาออกก็ได้ครับขอดูแค่นี้ให้เห็นเท่านั้นเองให้คุณณวัฒน์จับออกมาให้เห็นนิดเดียวเท่านั้นเอง
ไม่เป็นไรโอเค
อ๋อติดสาย
นะครับว่านี่เขาเป็นอย่างนี้นะคุณได้มาไงซื้อมาหรือเปล่า
อันนี้เขาบริจาคในอินเทอร์เน็ตครับ ผมบังเอิญไปเห็นแล้วก็ไปรับเขามา
อ๋อดีมากเลยจริงด้วยแต่ขอโทษนะอย่างของคุณได้มายังไงฮะ
ครับผม
อ๋อ นี่ได้มาจาก หาดใหญ่ครับมีคนมาทิ้งไว้ริมทะเลฮะ
หาดใหญ่ ทิ้งไว้ริมทะเลตอนเป็นลูก
ฮะ
ใช่ครับ
แมวเหรอฮะ
แล้วมา2 เดือนครับ
ตอน2 เดือน
ครับ
เอาแล้วคุณเคยเห็นก็ทิ้งแล้วคุณไปเอามาทำไมฮะ
จริงๆแล้วก็ไปทำงานแล้วก็ไปเจอเขาเดินริมทะเลฮะเสร็จแล้วก็ถามคนแถวนั้นเขาบอกว่าถูกทิ้งเมื่อคืนก่อนเราไปเจอ
อ๋อมีคนเอามาทิ้งเมื่อคืนที่
อ๋อ
ครับ
ริมทะเลแล้วพอเขาเห็นคุณ
ครับแล้ว ก็เดินมาหาเนี่ยฮะ
เดินตาม
อ๋อเหรอ
ดูสภาพก็เป็นลูกแมวที่แบบครึ่งตัวหลังไม่มีขนมีขาแดงๆรีบ
เดินมาหา ขาแดงๆ
อ๋อ
ๆฮะไม่มีขนเลยก็ตัวมีแต่หนองกังหมดนะ
รีบๆ
โอ้โห
เฮ้ย แล้วคุณเห็นอย่างนั้นเนี่ยนะ
ฮะก็เอามาหาหมอก่อนตอนแรกเข้าใจว่าท้องเสียแล้วก็กะว่ารักษาแล้วก็หาคนดูแลแต่พอคุณหมอเขาตรวจแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเส้นประสาทเขาเสียเนี่ยก็เลยต้องตัดสินใจเลี้ยงเอง
เท่าไหร่ค่ารักษา
250,000ตอนนี้
250,000
250,000
250,000ไอ้นะจริงๆอะเริ่มแรกเลยรักแมวเปล่า
ก็ไม่รัก
ไม่ <laughs> ตอนแรกกลัวแมว
ทำไมเราแล้วแหละ
กลัว
ด้วย
กลัวแมว
แมวด้วยแล้ว
แล้วรักใครอะตอนแรกอะ
ตอนแรกรักกับ roommate ครับ
รักหญิงรักหญิงว่างั้น
รักกับรูเมทไม่มีแฟนมีแฟนแล้วไงอะ
แล้วแฟนเขาอยากได้แมว
แล้วไง
แล้วก็ปรากฏว่าผมไป search เจอก็เอามาเลี้ยง
อ๋อ
ตอนนี้แฟนไม่อยู่แล้ว
แฟนไม่อยู่นะไปไงเขาไปธุระหรืออะไร
ก็คือ
ทิ้งอะเขาทิ้งอะเอาเงี้ย
ครับทิ้งภาระไว้ให้ผมเนี่ยครับ
เขาไม่ได้ทิ้งมาลาไว้เขาทิ้งคุณ
เขาทิ้งคุณ
อ๋อ
และแมวยังอยู่
ครับผม
เลยต้องเลี้ยง
ผมทำใจไม่ได้ก็เลยต้องพูดอย่างนี้ครับ
อ๋อทำใจไม่ได้โถ
ตายตายตาย
แต่ว่าพอมาเลี้ยงเขาแล้วรักไหม
รักมากครับ
นี่รักมากชอบมาก
น้ำตาคอแล้วครับน้ำตาคอไม่เอานะ
อย่าร้องเฮ้ยแค่นี้ไม่เอา
เนี่ย น้องๆดูแมวไว้ดูแมวไว้
เราลูก ดูแมวไว้
ดูแมวไว้ดู
เราลูกผู้ชาย
อ่ะ
และเชื่ออาอย่างไม่ต้องกลัว
ดูแมวไว้
ครับผม
ทำไปเถอะ
ครับ
ทำอะไรฮะ
ยังไงเขาก็ไม่มา
เอา
โอเคโอเค
ครับ
อ่ะหนูว่ามาตัวต่อไปดีกว่า
โอ้
เอาเลย
มาตัวต่อไปดีกว่า
สถานการณ์ยิ่งไม่ค่อย
เอาเลย
โอเคได้
ดีอยู่
เฮ้ยโชคดีโชคดีโชคดีไม่เป็นไร ตัวนี้สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะปอค่ะ
คุณปอนะครับคุณปอครับนี่ชื่อ
ค่ะ น้องแมวชื่อ ฮาชิค่ะ
ฮาชิพัน
สกอตติชโฟลด์ค่ะ
สกอตติชโฟลด์นะฮะอารมณ์รู้สึกจะดีมากนอนนิ่งเลยนะฮะ
ค่ะ คือคอนเซปต์ของเขาคือจะเป็นแบบสาวโลกส่วนตัวสูงอะค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
แอบขี้เหวี่ยงถ้าไม่พอใจเขา
ครับแม้กระทั่งคุณใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาเหวี่ยงแม้กระทั่งเจ้าของนะฮะ
เขาเหวี่ยงเขาไม่พอใจเขาก็จะแบบสะบัดก้นใส่แล้วไปเลย หรือว่าบางทีเราไปยุ่งกับเขามากเขาก็ทำสอนถอนหายใจใส่อะค่ะแล้วก็
อ๋อ โอ้โหแมวถอนหายใจนะฮะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่นะ
3 ขวบค่ะ
คุณได้มาไงฮะ
อ๋อ อันนี้นำเข้ามาค่ะ
ตัวเท่าไหร่ฮะ
70,000ค่ะ
70,000เดี๋ยวก่อนนะฮะ 70,000อยู่ด้วยไม่พอใจถอนหายใจนะฮะอยู่ด้วยไม่พอใจ
ค่ะ
เดินหนีเดินหนี
สะบัดหนีนะฮะ เอาไว้ทำไมฮะ
นี่ผมแนะนำถ้าถอนให้อีกครั้งส่งไปบ้านนู้นเลยฮะบ้านนู้นเหงา
อ๋อ อ๋อ
ฮะ
เขามีน้องอีกตัวหนึ่งค่ะเขามีน้องเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ แต่รักมาก
รักมากค่ะ
ทำไมรักแมวครับตั้งแต่แรกก่อนเลย
คือเลี้ยงเพราะว่าเลี้ยงเอาเขาเป็นเพื่อนค่ะ
อืม
คือเหมือนแบบอยู่คนเดียวก็เลยไปเอาแมวมาเลี้ยง แล้วพอเลี้ยงแล้วเนี่ยเขาเหมือนมาเติมเต็มไลฟ์สไตล์ของเรา
อ๋อเหรอฮะ
แล้วเราคือแบบปอชอบแฟชั่น ปอก็อยากให้เขาเป็นแฟชั่น ก็จับเขามาเป็น
อ๋อ
fashionista
อ๋อ
ก็แต่งตัวเขาจะมีเสื้อผ้าทุก celebration ที่เรามีตรุษจีนไหว้ทุกเทศกาลมีหมด
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มีเสื้อผ้าทุกวันนี้มีเสื้อผ้าอยู่ประมาณ500กว่าชุด
โอ้
500 กว่าชุด
500 กว่าชุด
ค่ะ
ท่านโทษนะฮะแมวไม่บ้านะฮะ
คนนะสิ
คุณน่ะบ้านะฮะ
เดี๋ยวนะหันหน้า
ตกลงคุณบ้าใช่ไหมฮะ500 กว่าชุดคุณมีกี่ชุด
ค่ะ น่าจะไม่ถึงอะค่ะ
โอ้โห
คือทุกวันนี้ต้องเก็บใส่ลังซ้อนๆไว้ แล้วก็ไปบริจาคให้กับแมวตัวอื่นๆนะคะ
อ๋อไอแมวมีชุดเปล่า ไม่มีนะเดี๋ยวมาขอเขา
เดี๋ยวของไอ้
ได้ครับ
เดี๋ยวโทษคุณปอมีแฟนยังครับ
มันเป็นแนวแมวต้องโป๊ะๆหน่อย
อ๋อ ยังไม่มีค่ะ
เฮ้ยไอ เฮ้ย เฮ้ย ไอเป็นไอเนี่ยเป็น
เดี๋ ยวเขาทิ้งไปก็ได้แมวเพิ่ม
ไออยู่เป็นไออยู่เป็น
ไอเข้าใจยังเข้าใจเปล่า
ได้ครับ
นี่เมื่อกี้มันรูปๆเขาโอเคนะไอ
ไม่แต่แบบว่าหนูฟังข้อมูลมานี่นะบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเป็นแมวไฮโซ
โอ้ แมวไฮโซ
แมวไฮโซตัวนึงคือเป็นแมวเหมือนแฟชั่นเป็นแบบเจ้าแม่แฟชั่นเขาจะมีแปรง
ฮะ ครับ อ่า
อันนี้ค่ะ
นี่
แปรงอันนี้คือทำมาจาก ขนหมูป่า
ขนหมูป่าตัวผู้
นี่ครับ
ฮะจริงเหรอ
จริงๆครับขนหมูป่าตัว
สีดำๆสีดำๆตัวผู้
ผู้
ผู้ถ้าตัวเมียก็ใช้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจะมีไปกระตุ้นน้ำมันใต้ผิวให้ขนเขามันนะคะ
เออ
คือต้องบอกก่อนว่าคือปอเลี้ยงฮาชิเนี่ยเลี้ยงเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งเราก็เห็นอะไรดีจากเมืองนอก import เข้ามาหมดคือใช้เพื่อนที่เป็นแบบกัปตันเป็นแอร์หิ้วมาให้ตลอด
นี่นี่ปอฉันก็มีเพื่อนไม่เคยมีเพื่อนคนไหนเลี้ยงฉันดีขนาดนี้เลย
ค่ะ เหรอคะ
ปอหรืองี้ไหมปอถ้าเหงากันทั้งคู่งี้ปอเลี้ยง
ค่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
พี่อีกสักคนก็ได้นะปอ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
เพราะฉะนั้นจริงๆคุณยอมทุกอย่างทุ่มทุนสร้างเพื่อเขา
ค่ะ ค่ะ
เป็นความสุขแค่ไหน
เขามาเติมเต็มทุกอย่างของเราค่ะแล้วที่สำคัญก็คือบางทีเราเหนื่อยเราเศร้ากลับไปแต่เขาเนี่ยวันไหนที่เราเศร้าเขาจะเป็นวันที่เขาวิ่งมาหาเรา
จริงเหรอ
ทุกครั้งปอเคยกลับไปบ้านเหนื่อยนั่งร้องไห้มีปัญหามากมายแต่ฮาชิเขาเข้ามาแล้วแบบเข้ามากอดเรา
เฮ้ย เหรอ
คือเข้ามาแล้วมาแอ้วทีหนึ่งเนี่ยคือแบบมันไม่ใช่วิสัยของเขา
รู้ไหมแอลมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าไปไหนมาแก อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ
หรือไม่ก็หิวแล
อ๋อ้เหรอโอ้โหดีมากเลย
ว ไม่แต่ว่าอันนี้อีกอ่ะโอ้โหขออนุญาตฮะ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นแป้งลดคราบน้ำตาเหมือนอายแชโดว์อะค่ะไว้แต่งหน้า
แป้งลดคราบน้ำตา
โอ้
โอ้
คุณอย่าเอากลับให้ผมเถอะ
เหลือเชื่อไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนนี่เหนื่อยกลับมาเหนื่อย
กำลังหาอยู่
ครับ
กลับมาเล่นอะไรด้วยบ้างป่ะ
ก็มีบ้างดุกดิกใส่ตัวดุกดิก
มี ใส่ตูดดุกดิ
ค่ะ
เฮ้ยเป็นทุกคนเลยจริงเปล่าจริงเปล่า
มี
ครับ
เป็นไหม
เล่นครับ
ก็เหนื่อยกลับมา
ชวนเล่นชวนเล่นครับ
อ๋อนี่มันเป็นเหตุผลอย่างนี้นี่ของคุณน่ะเหนื่อยกลับมา
มานอนบนอก
มานอนบนอก
ใช่ค่ะไม่ใช่อย่างนั้นสิคะ
คุณยูกิครับ
เฮ้ย
ถ้าจะเป็นการแบบนั้นผมก็ทำได้นะครับผม
ไม่ใช่เขาเป็นแมวคุณไม่ใช่เป็นแมวคือหมายความทุกคนจะมีความพิเศษเขาเลี้ยงของเขามาก็จะมีความพิเศษหมดเลยทุก
ครับ
ๆ อย่างเป็นความสุขของคุณสมมติที่ต่างคุณเนี่ยซึ่งมีประวัติการไม่เหมือนใครเขาเพื่อนเลยเพราะว่าเลี้ยงแมวไม่เหมือนคนอื่นเขา
ค่ะ
เลี้ยงแมวจากการที่ไม่ได้รักแมวด้วย
เลี้ยงแมวด้วยความประมาท <laughs> ด้วยความประมาทถ้าคุณอยากจะบอกเชิญชวนคนมาบอกให้มาเลี้ยงแมวคุณจะบอกว่าไง
ครับก็แมวทุกตัวนะครับก็มีความน่ารักความพิเศษของเขาอยู่แล้วครับอยู่เราต้องเปิดใจบางทีเราก็อาจจะเห็นจุดเด่นของเขาครับแล้วก็เอามาตรงนั้นนะครับมาคือผมเนี่ยเลี้ยงแมวผมมีความสุขก็จริงอะที่ผมสร้างเพจเนี่ยผมอยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยก็เลยต้องการจะเผยแพร่ตรงนี้ครับให้คนอื่นได้เห็นกัน
และจริงๆไปดูเพจเขามีความสุขจริงๆตอนนี้ถามนิดนึงนะ
ครับ
ถ้ารูเมทกลับมาแล้วบอกฉันขอแมวคืนให้ไหม
ก็ให้ครับ ให้ไปหาคนใหม่ครับ
โอ้เด็ดเด็ด
ตกใจใจหายเลย
โอ้ตกใจผมใจหายเลยตอนแรกนะครับ
เดี๋ยว โอ้โหแอคว่ะ
เฮ้ย ไอออนแอคมาไอออนแอคแต่นี่คือเรื่องราวสนุกๆและก็เป็นความสุขของเราในวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับคุณปอคุณไอซ์นะครับแล้วก็คุณหน่อยนะครับแล้วก็คุณยูกิขอบคุณและขอบคุณน้องแมวทั้งหลายนะฮะวันนี้น่ารักมากทำ
ครับ ครับ คุณยูกิ ครับ
รักมากเลย
ตัวดีตอนแรกเอาออกรายการนึกว่าจะวิ่งกันวนเวียนไปหมดแล้วไม่เลยวันนี้ทำตัวดีมากนะครับพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ
Twilight Show วันนี้ ชยาคนดีขับร้อง
นี่คือถ้าฟันตบแปดก่อน
ตบแปดก่อน
ก็เป็น1 2 3 4 5 6 7นี่หนึ่งนี่หนึ่งครั้ง
สวัสดีชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมฝากติดตามรายการ Twilight Show ได้ทาง BornTvOfficial อย่าลืมกดติดตามนะ ที่สำคัญนะเซลฟี่ตัวเองด้วยนะ น่ารักอะ